ตอนร่างกายต้องเข้มแข็ง
สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสุขภาพ ณ โรงเรียนแห่งนี้ ทุกท่านจะได้เรียนรู้ถึงการส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก ในช่วงอายุ สอง ปีถึง สี่ ปีที่ถูกต้อง ว่าผู้ปกครองและครูควรส่งเสริมพัฒนาการเด็กอย่างไร ให้เด็กเจริญเติบโตอย่างสมวัย ทั้งร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ซึ่งตอนนี้คุณครูของเราก็พร้อมอยู่แล้วครับ ไปพบกับกิจกรรมแรก กิจกรรมร่างกายต้องเข้มแข็ง เสริมแรงสุขภาพดี ไปกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับคุณครูนกน้อย กับกิจกรรมร่างกายต้องเข้มแข็ง เสริมแรงสุขภาพดีนะคะ วันนี้คุณครูจะพาทุกคนไปเล่นเครื่องเล่น ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ผู้ปกครองและคุณครูทุกท่านคะ กิจกรรมกระโดดนี้ช่วยในเรื่องของพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของนักเรียน การที่จะทำให้เด็กมีพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อ ต้องฝึกหรือจัดหากิจกรรมกลางแจ้ง ให้เด็กได้ออกกำลังกาย เพราะจะช่วยให้เด็กรู้จักการทรงตัว สร้างสมดุลให้กับร่างกาย ความว่องไว และการเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ
โอ้ยอันปันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้ว
อันปัน เจ็บตรงไหนไหมลูก แล้วมาวินล่ะ เหนื่อยเหรอคะ
เออผมเจ็บจังเลยครับครู เฮ้ยผมก็ไม่รู้เป็นอะไรครับครูเหนื่อยจังเลยครับเฮ้ยเฮ้ย
งั้นทั้งสองไปห้องพยาบาลกับครูกันเถอะ เดี๋ยวให้ครูพิภพดูอาการให้ ครูพิภพคะ รบกวนช่วยดูมาวินและอันปันหน่อยนะคะ
ได้เลยครับคุณนกน้อย มาวิน อันปัน มาหาครูเร็ว เป็นอะไรมาไหนๆครูขอดูหน่อย หืม อันปัน แผลเล็กนิดเดียว ไม่ร้องนะครับ แล้วหนูทั้งสองเจ็บตรงไหนอีกไหมครับ ว่าแต่เช้านี้ทานข้าวกันหรือยังครับ
ยังครับ กินแล้วครับ กินขนมปัง น้ำหวาน และขนมที่ยายซื้อมาให้ครับ
งั้นอันปันมาทานข้าวกับครูนะครับ แล้วมาวินให้ลดของหวานหน่อยนะ ถ้ามาวินกินมากๆ จะทำให้มาวินหอบ และวิ่งไม่ทันเพื่อนนะครับ
ทุกคนคะ อาหารถือเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งผู้ปกครองและครูควรจัดสรรให้เด็กนั้นได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ครบทั้งห้าหมู่ เพื่อที่จะทำให้เด็กมีสุขภาพแข็งแรง และต้องไม่รับประทานอาหารที่มีรสจัดเกินไป เช่น หวานจัดจนเกินไป เพราะจะส่งผลต่อสุขภาพ และทำให้เด็กเป็นโรคอ้วนได้นะคะ ห้องนี้เป็นห้องการเสริมสร้างจินตนาการของนักเรียนนะคะ การปั้นดินน้ำมันหรือดินเหนียว เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผู้ปกครองและครูควรส่งเสริมให้เด็กได้ฝึกฝน เพราะช่วยในเรื่องพัฒนาการด้านความคิดสร้างสรรค์ และพัฒนาการของกล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะ ซึ่งหากฝึกฝนบ่อยๆ จะทำให้เด็กสามารถหยิบจับสิ่งของและช่วยเหลือตัวเองได้ ถึงเวลารับประทานอาหารกลางวันแล้วนะคะนักเรียน เราไปล้างมือกันเถอะ ครูและผู้ปกครองทุกคนคะ ก่อนจะรับประทานอาหาร ควรดูแลเรื่องความสะอาดของทั้งมือและร่างกายของเด็กก่อนเป็นอันดับแรก เพราะหากไม่สะอาดก็จะเป็นตัวนำพาเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเด็กๆได้นะคะ และควรตัดเล็บ ตัดผม ดูแลความสะอาดอยู่เสมอค่ะ เพื่อที่จะให้เด็กนั้นเติบโตสมบูรณ์และแข็งแรงตามวัย แล้วทั้งหมดนี้ก็คือกิจกรรมร่างกายต้องเข้มแข็ง เสริมแรงสุขภาพ ซึ่งผู้ปกครองและครูควรนำเกร็ดความรู้ต่างๆ ไปใช้กับเด็กโดยไม่ปล่อยปละละเลย ให้ความสำคัญกับความสะอาดและดูแลสุขภาพ แล้วเรามาร่วมสร้างและส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก ให้เป็นเด็กที่เติบโตแข็งแรงตามวัย ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูนกน้อยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ